สวัสดีครับทุกคนมีอยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้รับเชิญให้เป็นแขกรับเชิญนะผมที่ให้ไปร่วมกับกิจกรรมใน จี เอ็ม Event นะครับนั่นคือกิจกรรม Gamer for Doctor นะครับผมเป็นกิจกรรมที่เป็นเกี่ยวกับการสมทบทุนหรือว่าบริจาคให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับผมเพื่อช่วยเหลือในวิกฤตการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับผมซึ่งแขกรับเชิญที่มีรับเชิญอยู่สองคนก็จะมีผมกับกายนะครับกิตงายกับกายหงิดนั่นเองนะครับเขาทีมงานเขาบอกให้ผมนะครับเตรียมทีมงานมาสี่คนนะครับผมก็คือรวมสี่กับหนึ่ง ห้าคนนะครับฝั่งกายห้าฝั่งผมห้านะครับผมผมก็เลยจะมาเตรียมเซอร์ไพรส์ผู้เล่นให้กับกายหงิดนะครับห้าคนนะครับผมบอกเลยครับว่าถ้ากายหงิดเจอเนี่ยบอกเลยว่าต้องตะลึงและช็อกแน่นอนครับจะมีใครบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม
ตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างทำอะไรกันอยู่ครับกิตงาย
ก็ส่วนใหญ่ก็ทำงานอยู่ที่บ้านครับ stream ทำ YouTube ทุกอย่างทำหน้าคอมหมดเลยครับผม
เออใช่ไหมอุตสาหกรรมเราสามารถที่จะทำออนไลน์ได้ครับอ่ะกายหงิดครับอ่าเมื่อกี้เขา
เหมือนกันครับผม ไม่ต่างกันเลย
เหมือนกันนะ อ่ามีมีเมนูแนะนำไหมช่วงนี้
เอ่อ
อ่าแบบว่าแบบว่าเอ้ยคิดไม่ออกว่าแบบอยู่บ้านเราจะทานอะไรอย่างเงี้ยอืมเราเรากินอะไรกันบ้างที่เป็นแบบกินประจำอะไรเงี้ยเมนูประจำ
มาม่า
จริงครับพี่มาม่าคือสุดยอดแล้วครับกินได้ทุกเวลาด้วยง่ายเพียงแค่ต้มน้ำร้อน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เออเราก็คิดไปไกลเกินนะนึกว่าเขาจะมีแบบสาย healthy ทำกินเอง
โอ้โฮ
โอ้ อย่า
ไม่มีทาง
อย่าได้ถามหาการทำอาหารจากพวกผม
ตอนนี้เรามีแคมเปญนะครับของ Gamer for Doctor อยู่นะครับ
ครับ
ทุกๆหนึ่ง Tower นะครับที่คุณเสียไปนะครับอ่าจะมีการบริจาคเพิ่ม หนึ่งพัน บาท เพราะฉะนั้นในมือคุณเนี่ยจะมีเกมละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทอ่าเพราะว่าป้อมในสุดเนี่ยหรือว่าไอ้ป้อมที่ตีระเบิดแล้วชนะเนี่ยจะคิดมูลค่าเป็น สองพัน บาทอ่าในเกมมีทั้งหมด
อืม
สิบแปด
อืม
ป้อมอ่าที่อยู่นอก Tower นะแล้วก็มีป้อมหลักอีกสองป้อมอ่า
ครับ
ไม่งงใช่ไหม
ไม่งงครับ
อ่าไม่ต้องงงหรอกเดี๋ยวทีมงานเขาคำนวณให้ว่าเราโดนตีแตกไปกี่ป้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาร่วมแคมเปญตรงนี้กันนะครับอ่าจะปกป้องป้อมก็ได้หรือจะโยนป้อมให้เขาก็ได้แต่ขอให้เล่นเกมให้เกมแบบสนุกสนุกกันไว้นะครับ
ไม่งงครับ ครับ ได้ครับ
อ่ามีมีแผนไหมมีแผนแบบทีเด็ดเจ็ดแน่นน้ำเหมือนคู่แรกไหม
แผน carry ห้าอะไรเงี้ยเหรอพี่ไม่มีครับผมผมบอกเลยว่าคู่ผมมีแต่การเอาจริงเท่านั้นครับ
เออ เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเราจริงจังว่ะเออกายว่าไงกิจเขาบอกจริงจังขนาดนี้
โคตรเดือด ทีมผมน่าจะจริงจังครับผม
<laughs>
เฮ้ย แล้วทำไม line up ฝั่งกิจเป็นอย่างนั้นน่ะ
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์วะอ่าคนดูยังไม่เห็นละสิ
เฮ้ย
เออ
line up ฝั่งกิจมีโองิดมีแมลงสาบบินด้วย อะไรกันครับเนี่ย
ไปชวนกันมาได้ไงวะเนี่ย
ใช่ต้องเท่ไว้ก่อนนะเงี้ย
เออ
เขาจะแบบแอ๊กแอ๊กอะยืนตีธรรมดาเราดู
เออไม่แมลงสาบบินกับโองิดถึงมาอยู่ฝั่งตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยอะไรอะจอนเอาไปว่าเขาเอียงบนว่ะเฟิร์สน่าจะไปบนได้แล้วลงล่างก็ได้เพื่อน เฮ้ย
เฮ้ยมันเข้ามาดูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สมีน่า เฮ้ยกูพลาดว่ะ
แน่แจ๊บ
สามวิสามวิสามวิสองวิสองวิ
เฮ้ยไอ้เตะมาไอ้เตะมา
ผลักแล้วผลักแล้ว เริ่มบูเริ่มบู
เอาดิแจ๊บ solo queue นะแจ๊บไอ้แจ๊บ solo queue
เราเริ่มบูเราเริ่มบู ต่อดิ เวอร์เวอร์เอาไปสองลูกสามลูกสี่ลูกครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดนะครึ่งหลอดนะ
เอ้ยเอ้ยไก่หงิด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 ต้องโดน
เดี๋ยวไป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 
ไก่หงิดต้องโดนไก่หงิดต้องโดนมาผมไม่โดนเลยแต่ไหน
ตายได้นะเนี่ยเปิด
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เปิดละเปิดบัตรละ
โอ้ยแม่งตีตายเพื่อนข้างบนสามตัวเจ็บหมดเลย
เออเอียงเอียงล่างเอียงลงล่างเอียงลงล่าง เออว่ะมันมีว่ะ ถอยถอยถอยเฟิร์สเฟิร์สมีนามาแล้ว
เอ้ยมีหน้าได้นะกูมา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 
ต่อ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 ได้ได้ได้ใช่ใช่ได้ได้ได้ตายตาย
เฮ้ยโวชนะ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  โวชนะโวชนะโวชนะ
เอ้ยเอ้ย
โวชนะโวชนะ
<laughs> เฮ้ยได้ได้นะ
เฮ้ยเอาดิเองเอาดิเองเองเอาดิเอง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 เออ
ตายแล้วตายแล้วย้อน
เฮ้ยเล่นเป็นดีกว่าเรา เราก็เล็กว่าก็เล็ก นกก่อนก็ได้
แตกนะเนี่ยเฟิร์ส เอาโฟกัสล่างก่อนก็ได้นะเว้ย
โอ้
เฮ้ยพี่เวอร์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 บินแล้ว
บินแตก
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์บินห้าเบอร์บินห้าเอ้ยแต่มีหน้าน่าจะตายว่ะ
พี่
มีนาคอร์ดด้วยมันจะตายสองตัวเฟิร์สกูว่าไหวไหม
เออกูเดี๋ยวกูลงไป
ล่าง
รอรอเข้ามา
เล่น
มาสองมันนะ
เจอต่อว่ะเจอต่อว่ะเจอต่อว่ะ
ดูอยู่ดูอยู่
โอ้ยเชี่ยไม่ได้ว่ะเพื่อน
จะตายจะตายมีน่าจะตายแล้วเฮ้ยน่าจะวับหลังบ้านว่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวเฮ้ยตีเลยตีเลยเดี๋ยวกูไปหยอด
มีมีมีปิดป้อมนะครับไปป้อมล่างได้ป้อมล่างได้
ไอ้กูอ้อมให้กูอ้อมให้กูอ้อมเล่นต่อกูอ้อมเล่นต่อกูอ้อมเล่นต่อ
ตายตายมีหน้าตายแต่มีหน้าตายเอ้ยอะไรระเบิดไกลจัด ทำอะไรวะ
ไอ้พี่เบอร์บินห้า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 
เอ้ยเบอร์บินห้าเบอร์บินห้า ถอยเร็วเบอร์บินห้า
ได้ดิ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 
ไปดิ ย้อน
ดีครับ
เอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ว่ะตรงนั้นจะให้เทไม่ได้อิงอิงเอาเลยอิง
เอ้ ยไอ้กายดักว่ะ
ผลักแล้ว
เฮ้ยพี่เบิร์ด
ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวเขาไปเลย
ไอพี่เบอร์พี่เบอร์พี่เบอร์ไม่ตายอีกแล้วไอโอโอเน้นพี่เบอร์พี่เบอร์ไอโองิด solo queue พี่เบอร์โองิด solo queue
เอ้ ยกินตัวเลยเกี่ยวไปเลย กายเงี้ย ตูมเอายังไม่ตายโอ้ เฮ้ยเนี่ย มีตัดเลือดเพื่อนชิวๆนี่ไง ได้ปะ
กูไม่เสียนะ
เออมันมันมันน่าจะสวนกูอะกูมีสปินด้วยน่าจะยังอยู่ในพุ่มด้วยตอนนั้น ให้กูตายใจแล้วมึงเข้าไปเขาจะซักเอามาฆ่ากู
เอ้ย เฮ้ย
ยอด
ไอพี่เบิร์ดจะบินใส่กูแน่เลย
เอาไอ้โอหงิดกูไล่กายหงิดยับเลย ยังหงิดเฟิร์สใบปอมดิกลาง
ล้างแล้วล้างแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเฟิร์สมาล่างดิ
ไกลแน่อยู่แถวเนี้ยกูว่าตีนกอยู่นี่ไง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 
แน่แน่แน่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มาแล้ว
รอดักรออยู่รออยู่
<laughs>
ไปไหนไปไหนกายเงิน แข็งทำไมผลักแล้วผลักแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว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 
ตายแล้วตายแล้ว
เอ้
เอ้ยเจอเจอว่ะเจอเจอเจอเอาเดี๋ยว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 พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่า
ยเห็นเห็นเห็นไปไปใส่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  เอ้ยพี่เวอร์พี่เวอร์ถ่ายกันแล้วกิฟสกอร์กิฟสกอร์ไปแล้ว
พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่ากันพี่ว่ากันพี่ว่ากันพี่ว่าตาย พี่ว่าต้อง เขาแม่ง safe จัดเลย
เซฟตายตายตาย เออ solo queue
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีกูอย่าตีกูอย่าตีกูเอาป้อมไป อย่าให้มันตีไป
กำลังจะออก
ไม่ต้องแล้วออกโอมิอาร์มแล้วก็ดับแดงเลย
โอ้โหนี่ก็ปั๊มลูกอย่างเดียวเลย
โอมิอาร์มดับแดงโอมิอาร์มดับแดงเลย
ปั๊มป้อมรัว
ไปปิดไอ้แจ๊บนะ
ๆอย่ามังกรอย่า โอ้โห
คิด
เฮ้ยแจ๊บมึงจะเปรี้ยวกับพี่น้อง
นี่อะไรกายหงิดจะเอากูด้วยไงเออชัดดาวไปดิอย่าเอานะไอ้น้อง มันบวกมันบวกมันบวก
เฮ้ยเอาแล้ววะ พี่เบอร์อยู่ไหนวะ
กลางกลางบินอยู่บินอยู่เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนเวอร์บินกูโดนเวอร์บิน เวอร์ channel เวอร์ channel เปิด
อย่าอย่า
ตั้มแตก
อย่า
โอกิโนกิโนกิ ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วแล้ว
เฮ้ยกินไก่ไก่โดนกินไก่โดนพี่โอ้ยโดนโดนโดนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอาเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
กูตาย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เอิร์ธเฟิร์สมาขวาดิมาขวาดิกลางขวากลางขวา
มาแล้วมาแล้ว
ไล่เลยไล่เลยกูมีสปินกูมีสปิน
นี่อยู่นี่
เอากลางสี่ตัวพี่เวอร์จะลำมึงละโอ้บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
ได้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 กูดูเอลอยู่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 กูดูเอลไอ้ถอยถอยถอยพี่ตายไปบ้านแตกบ้านแตกบ้านแตก
โอ้อันตีสี่กูอันตีสี่กูอันตีสี่ <laughs> อะไรอะไรให้เขาให้เขา ตุ่มตุ่มตุ่มเอ้ยเอ้ยกายหงิดยังไงนะเฮ้ยตุ่มตุ่มเฮ้ยจะรอดจริงเหรอ หายไปไหนวะ โอเคผมบนไป ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยบินอยู่อย่างลกเลย มึงจะไปเข้าบ้านอย่างเดียวเลย เอ้ยบินแล้ววะ พักพักพักเอาบินไม่ขึ้นบินไม่ขึ้น
เอาเอา ไอ้เราพอพอพอ พอพอพอ
เอ้ยเอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนกูด้วย สวยโอเคไปโอไปให้สุดตะก๊อต
หมดแล้วอ่ะ กล้วยเหยาน่าอยู่แถวเนี้ย ดันต่อเชื่อกูไหมนี่ไง
เอ้ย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 โอ้โหอย่างเยอะเลยโอ้
เฮ้ยไกลมึง
อันติหมดเลย
ได้อยู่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 
เฮ้ยกูโดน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 
ได้อยู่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 
ไล่ไล่พี่เบิร์ดอยู่ไล่พี่เบิร์ดอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เบิร์ดโดนพี่เบิร์ดโดนกูพี่เบิร์ดโดนกู
พี่เบิร์ดโดนป่ะพี่เบิร์ดโดนป่ะพี่เบิร์ดโดนป่ะ
พี่เบิร์ดดิพี่เบิร์ดกูกำลังไปเอาพี่เบิร์ดกูกำลังไปกูกำลังไป
พี่เบิร์ดโดนป่ะ
โดนแล้ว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 
พี่เบิร์ดโดนป่ะ เอาดิเอาดิ
เอ
เออ
อ
เฮ้ยพี่เบิร์ดจะสิบแล้วพี่เบิร์ดจะสิบแล้วไอ้กิจพี่เบิร์ดเจ็ดแล้วเอาสิบก่อนเอาสิบก่อน
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ไม่เอามังกรใหญ่ให้เขาดีกว่า
หนึ่งชีวิตแรกก่อน
มังกรใหญ่เอาชีวิตพี่เบิร์ดมา
ชีวิตพี่เวอร์
ขอชีวิตพี่เบิร์ด
แลกกรใหญ่
ชีวิตพี่เวอร์แรกก่อนใหญ่นะเว้ยเวอร์แรกก่อน
เบอร์แรกก่อน
ตกลง ดิว
กูส่งเบอร์
ลงเออ ลงมาลงมา ลงมากลางแล้วไปตีก่อน
ไปเร็ว
solo queue ก่อน solo queue มันเอามาดิมาดิมาซ้อนซ้อนดิ
ไปไปเวอร์เวอร์เวอร์แรกเวอร์แรกก่อนเร็วพี่เร็ว เข้าไปดิ
มาแล้วกูไปแล้ว
ไม่แลกเว้ยไม่แลกเว้ย
ไปมาแล้ว
เอาก็ไม่ยอม
ไปตีก่อนไปตีก่อนได้เขาบินหน้าวะเขาบินหน้า
เอาบินห้าว่ะเอา
ลื่นลื่นลื่น
ไปเลยให้เขาไปเอาก่อนนี้ไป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 
เอาก่อน ซ่อนเนี่ยซ่อนแถวนั้นนะ
เฮ้ยกูขอกูขอกูขอ
ตาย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 
ช่วยแล้วว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเวอร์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 ตกเครื่องเวอร์ตกเครื่องเวอร์ตกเครื่องตาย
เอาเวอร์เอาเวอร์ เอาเวอร์เอาเวอร์ถอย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 
มันชอบผลักตอนพี่บินอ่ะขี้เกียจเล่นแล้วว่ะหงุดหงิดว่ะ โคตรหงุดหงิดเลยนะเว้ยหงุดหงิดมากอ่ะไม่กล้าเนี่ยหงุดหงิดมากเลยเว้ย
รอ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 เวอร์รอเวอร์
รอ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 โอ้ยมันเห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฟิร์นมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้อะไรไงอะไรไงอะไรไงขวาขวา
ขวาขวา ขวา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 ในมุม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 
ขวาขวา ขวาขวา อุ้มเด้อ
ในมุมในมุม
กูโดนกูโดนไอ้กาย มันจะคอกู นี่ยันตีดักเลย เฮ้ยกายหายไปไหนวะ
พูดไม่ได้ว่ะเพื่อน
กายมันหายไปไหนวะ
กายไปแล้วกายรอดกายรอด
เฮ้ย
ไอ้ข้ายิงได้อยู่
ไอ้กิจ
ดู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 อยู่ดูอยู่
ตายแล้ว
ตายไปไส้กาย
ดาวตาย มามันเอาจบว่ะเราจบเลยว่ะเฮ้ย
ไม่จบหรอก คัดไว้คัดไว้คัดที่ไว้เออ
คัดไว้อยู่คัดไว้อยู่คัดคีบไว้อยู่คัดคีบไว้อยู่
เอ้ยมันจบได้โอ้โอ้มากันมากันมากัน
เฮ้ยใช่เหรอ
เออเร็วเร็วเร็ว ดอก
เฮ้ยโอ้
เอ้ยโอ้ ไอ้
เหลี่ยมจังวะไอ้เหี้ย
กี กีมันเข้าเหรอมึงดึงไม่สุด อ่าเกินนี่
มันเหลี่ยมเกิน โอ้ยวัวตายสิบวัวตายสิบ
สิบเฮ้ยถือว่าเราชนะแล้วเยอะได้ถึงสิบอ่ะเอ้ยหนึ่งสิบเก้า
สามจุดห้า
เฮ้ย